สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านค่ะ เพิ่นส่งมา พิกัดก็อยู่บ้านโนนพัฒนา ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เพิ่นก็มีงัวมาเปิดราคาอยู่สองโตค่ะ ตัวแรกเลยเด้อค่ะนี่ ตัวแรกสีน้ำตาลสุก แม่ตัวนี้เพิ่นเคยให้ลูกมาแล้วสองโตค่ะ ตอนนี้ก็ท้องลูกตัวที่สาม ท้องได้ 8 เดือนแล้วค่ะ ผสม CY096 มีใบมีหลอดค่ะ เพิ่นผสมเองเลยค่ะ อยู่คอก บ่ได้ไปซื้อมาว่ามันท้องเนาะค่ะ ก็เลยรับประกันเลยค่ะว่าท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ กำหนดจะคลอดวันที่ 15 เดือน 5 65 นี่ล่ะค่ะ มีใบมีหลอดเรียบร้อย ตัวนี้มันเคยเป็นลัมปีมาเด้อค่ะ ก็เลยมีรอยลัมปีแหน่ แต่ว่าหายแล้วค่ะ เพิ่นบอก เปิดราคาอยู่ที่ 80,000 เด้อค่ะ แม่นี่ 80,000 บาท ราคากะต่อรองได้ค่ะ รับประกันเลยค่ะ บ่มีตำหนิ ขาถกขาถอนบ่มีเด้อค่ะ มาเบิ่งตัวที่สองกันเลยค่ะ ตัวที่สองสีแดงเด้อค่ะ เป็นลูกกระทบ แม่สาวท้องแรกค่ะ ตัวนี้ ผสมช็อกโกแลต ผสมวันที่ 4 เดือน 5 นี่แหละค่ะ 65 ต้องรอผ่านรอบก่อนเด้อค่ะ ตัวนี้ แม่สาวท้องแรก ผู้ใดมักแม่สาวตัวสีแดงๆ ตัวนี้เลยค่ะนี่ ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาอยู่ที่ 58,000 เด้อค่ะ 58,000 บาท รับประกันบ่มีตำหนิคือกันค่ะ ต่อรองได้ทั้งสองตัวเลยค่ะ ไผสนใจตัวใด หรือว่าอยากฮู้หยังเพิ่มเติมก็โทรไปสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้เด้อค่ะ สนใจโทรไปหาเจ้าของเพิ่นเลยค่ะ พี่หยาด เบอร์โทรเพิ่นกะ 098 447 3653 บ้านโนนพัฒนา ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ